สนับสนุนรายการโดย B1 ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับผู้หญิง ซินวีหุ่นสวยถูกใจเมื่อใช้ซินวี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กลับมาติดตามรายการ INTV News เกษตรแนวใหม่ครับ กับผมวีรยุทธ์สายสุวรรณครับ
และดิฉันรักษินาบุญแสนค่ะ
แน่นอนแหละครับว่าวันนี้จะกลับมาพูดคุยกันในข่าวแวดวงการเกษตร รวมไปถึงสาระน่ารู้ในช่วงที่ 3 วันนี้เราจะไปดูกันที่ต้นบุกนะครับ กระทือซึ่งเป็นสมุนไพรไทย รวมไปถึงอินทนิลน้ำด้วยครับ
ค่ะแต่ว่าก่อนอื่นเลยนะคะต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการของเราด้วยนะคะผลิตภัณฑ์
ใช่ครับ
B1 ซินวีเบต้ากลูแคนและสบู่สมุนไพรฟิทูยูด้วยค่ะ
ถูกต้องแล้วนะครับสำหรับข่าวแรกของเราวันนี้เราจะไปกันที่จังหวัดนครปฐมกันก่อนนะครับคุณรัศนาครับซึ่งที่นครปฐมครับจะมีการเตรียมจัดงานนครปฐมเอ็กซ์โป
ค่ะ
2015 ในช่วงต้นเดือนเมษายนที่จะถึงนี้ครับ ซึ่งทางด้านของที่ห้องประชุมนะครับอุทยานการอาชีพชัยพัฒนาอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมทางด้านของนายชาติชายอุทัยพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมเป็นประธานแถลงข่าวการจัดงานนครปฐมเอ็กซ์โป 2015 ร่วมกับนายประยูรติ่งทองอุตสาหกรรมจังหวัดนครปฐมโดยกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 2-6 เมษายน ณ บริเวณองค์พระปฐมเจดีย์เพื่อส่งเสริมให้เกิดการพัฒนาด้านอุตสาหกรรมเกษตรอุตสาหกรรมอีกทั้งเปิดช่องทางการจัดแสดงและจัดจำหน่ายสินค้าอุตสาหกรรมทั้งอุปโภคและก็บริโภคนะครับเพื่อกระจายรายได้และก็สร้างรายได้เข้าสู่ประเทศและก็ยังเป็นการแสดงศักยภาพเมืองอุตสาหกรรมของจังหวัดนครปฐมด้วยครับ
ค่ะทางด้านของนายชาติชายอุทัยพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมก็ได้กล่าวว่าจังหวัดนครปฐมมีศักยภาพทางด้านสินค้าอุตสาหกรรมที่มีคุณภาพในระดับส่งออกค่ะตลอดจนสินค้าวิสาหกิจชุมชนที่ควรที่จะได้รับการสนับสนุนการจัดงานนครเอ็กซ์โปเป็นกิจกรรมที่ต่อเนื่องจนนับได้ว่าเป็นงานประจำปีของจังหวัดอีกด้วยที่ผู้ประกอบการอุตสาหกรรมวิสาหกิจชุมชนและสินค้าภูมิปัญญาท้องถิ่นจะมีโอกาสในการแสดงขีดความสามารถในการผลิตอีกทั้งยังได้พบปะแลกเปลี่ยนด้านการจับคู่ธุรกิจกับอุตสาหกรรมต่างพื้นที่อีกด้วยค่ะ
ซึ่งทางด้านของนายประยูรอุตสาหกรรมจังหวัดนครปฐมนะครับเปิดเผยว่าสำหรับการจัดงานในปีนี้จะมีผู้ประกอบการในจังหวัดนครปฐมและก็ต่างจังหวัดทั่วประเทศนะครับเข้ามาร่วมงานกว่า1,000 ขออภัยครับ180 รายโดยจะเป็นผลิตภัณฑ์คัดสรรจากจังหวัดต่างๆเพื่อให้ผู้ซื้อได้มีโอกาสจับจ่ายสินค้าที่มีคุณภาพในราคาลดพิเศษนะครับซึ่งกิจกรรมภายในงานยังคงเน้นประโยชน์ของผู้บริโภคเป็นหลัก นอกจากสินค้าที่จะนำมาจำหน่ายจะเป็นราคาลดพิเศษแล้ว ยังมีกิจกรรมนาทีทอง ประมูลสินค้าในราคาเริ่มต้นที่ 1 บาท จัดทุกๆ 2 ชั่วโมง ตลอดจนกิจกรรมการเล่นเกมแจกของรางวัลฟรี เพื่อสร้างความสนุกสนานและความบันเทิงนะครับในช่วงเย็นของทุกๆวันเลย ด้วยการแสดงศิลปะวัฒนธรรม กิจกรรมส่งเสริมการตลาดผู้ประกอบการ มีกิจกรรมเจรจาธุรกิจ เพื่อต่อยอดการผลิต และก็จำหน่ายให้กว้างขวางยิ่งขึ้นนะครับนอกจากนี้ยังมีกิจกรรมมินิมอเตอร์โชว์นะครับจากค่ายรถยนต์ในจังหวัดนครปฐมมาบริการส่วนลดพิเศษสำหรับผู้ที่สนใจซื้อรถคันใหม่ พร้อมความสนุกสนานนะครับอีกความบันเทิงอีกมากมายภายในเต็นท์ขนาดใหญ่ที่ติดแอร์ด้วยครับ
ค่ะซึ่งถือว่าเป็นงานเอ็กโปที่น่าไปมากๆเลยนะคะคุณวีรยุทธ์
น่าจะอลังการงานสร้างอยู่นะครับ
เพราะว่าถือว่าได้ไปทำบุญด้วยนะคะทำบุญที่พระปฐมเจดีย์แล้วก็ยังได้ไปช็อปชิมชมภายในงานด้วยเป็นการอุดหนุนสินค้าไทยด้วยค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับที่จังหวัดนครปฐม เยอะแยะมากมาย ครับอย่าลืมนะครับระหว่างวันที่ 2 ถึง 6 เมษายนนี้ครับ
ค่ะ
ไปต่อกันที่สำนักงานเกษตรจังหวัดสงขลานะครับมีการจัดสัมมนาเคลื่อนแผนงาน มุ่งพัฒนาคุณภาพชีวิตเกษตรกรในพื้นที่สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดสงขลาก็จะมีการจัดสัมมนาการบูรณาการงานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์สู่การปฏิบัติในระดับพื้นที่ เพื่อเป็นการมุ่งเน้นจังหวัดเป็นศูนย์กลางข้อมูลทางการเกษตร สร้างความเป็นเอกภาพแก่เกษตรกรให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นครับ
ค่ะซึ่งทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะได้มีการประชุมสัมมนาการบูรณาการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์สู่การปฏิบัติในระดับพื้นที่ประจำปีงบประมาณ 2558 โดยมีผู้เข้าร่วมงานให้ความสนใจ ในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ระดับเขตและระดับอำเภอในพื้นที่ 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้จำนวน 290 คน โดยในงานประชุมเสวนานะคะจะมีวัตถุประสงค์หลักๆนั่นก็คือเพื่อสร้างความเข้าใจการทำงานเชิงบูรณาการของหน่วยงานเกษตรและสหกรณ์ให้เกิดความร่วมมือระหว่างหัวหน้าส่วนราชการของหน่วยงานต่างๆในระดับจังหวัดและอำเภอได้ร่วมกันขับเคลื่อนแผนงานโครงการของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ตามนโยบายขับเคลื่อน4 Roadmap ให้เกิดความชัดเจนและเป็นไปในทิศทางเดียวกันตามนโยบายของทางรัฐบาลค่ะ
ทางด้านของพลตรีอินทรัตน์ยอดบางเตยที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานนะครับเปิดการประชุมสัมมนาได้มีการเปิดเผยว่าการจัดประชุมครั้งนี้เพื่อก็ให้หน่วยงานในพื้นที่ระดับเขตระดับจังหวัดและระดับอำเภอในพื้นที่ของจังหวัดสงขลายะลานราธิวาสปัตตานีและจังหวัดสตูลสามารถปฏิบัติงานตามนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้อย่างเป็นรูปธรรมเกิดความชัดเจนและเป็นไปในทางทิศทางเดียวกันตลอดจนเพื่อประสานความร่วมมือระหว่างหน่วยงานต่างๆในสังกัดและนอกสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในการขับเคลื่อนแผนงานของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ประจำปี 2558 นี้สู่การปฏิบัติในระดับพื้นที่ครับ
ค่ะ โดยจะประกอบไปด้วย 4 แผนงานของให้ทุกส่วนราชการนะคะ เข้าใจถึงวัตถุประสงค์ และเป้าหมายของแผนงานให้มีความชัดเจน และให้เกิดความร่วมมือต่อภาคเอกชนในเรื่องของการผลิต และการจำหน่ายสินค้าให้มากขึ้น เสมือนเป็นศูนย์ดำรงธรรมของภาคการเกษตร สามารถช่วยเหลือเกษตรกรและรายงานผลให้เกษตรกร และสหกรณ์ทราบผลได้อย่างรวดเร็วจังหวัดก็จะต้องเป็นศูนย์กลางข้อมูลการเกษตร ให้ข้อมูลที่ต้องเป็นเอกภาพและเป็นปัจจุบัน และให้ใช้ข้อมูลผลิตภัณฑ์มวลรวมจังหวัดภาคการเกษตร ในการวางแผนพัฒนาด้วย ซึ่งจะทำให้มองภาพองค์กรรวมได้กว้างมากยิ่งขึ้นค่ะ
ซึ่งสิ่งที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและก็สหกรณ์นะครับต้องการก็คือการปฏิรูปการเกษตร และก็การแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า การเตรียมการแก้ไขปัญหานะครับ การตรวจงานในรายการสินค้า และการส่งเสริมสหกรณ์เป้าหมายสูงสุดของกระทรวงเกษตรก็คือทำให้เกษตรกรเข้มแข็ง กินดีอยู่ดีมีศักดิ์ศรีแล้วก็ทัดเทียมผู้อื่นนะครับ ส่วนทางด้านของนายประพลจันเรืองสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดสงขลาครับเปิดเผยว่ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นกระทรวงที่มีขนาดใหญ่ ประกอบด้วยหลายกรม และก็มีการปฏิบัติหน้าที่ที่แตกต่างกันออกไปตามภารกิจของแต่ละกรม แต่ก็จะมุ่งสู่เป้าหมายเดียวกันก็คือให้เกษตรกรอยู่ดีกินดีครับ
ค่ะ ดังนั้นนะคะจึงจะได้มีการกำหนดการจัดการประชุมสัมมนาขึ้นนะคะ เพื่อสร้างความเข้าใจ และจะมีการระดมความคิดเห็นจากผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง แล้วจะนำผลที่ได้รับจากวันที่ประชุมนะคะนำไปใช้ประโยชน์ในการกำหนดทิศทางการบูรณาการของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์สู่การปฏิบัติในระดับพื้นที่ โดยจะมีการคำนึงถึงความต้องการของพื้นที่นะคะ ให้มีความเชื่อมโยงกับบทบาทหน้าที่ของหน่วยงานอื่นๆ เช่นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและภาคเอกชนตามศักยภาพของแต่ละพื้นที่ค่ะ
รวมไปถึงสอดคล้องต่อการเปลี่ยนแปลงด้านประชากร เศรษฐกิจ สังคม วัฒนธรรม วิถีชีวิตของประชาชน ตลอดจนศักยภาพ และก็ข้อจำกัดของทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมนะครับ ซึ่งการประชุมสัมมนาครั้งนี้ก็เพื่อระดมความคิดเห็นเกี่ยวกับแนวทางการบูรณางานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์สู่การปฏิบัติในระดับพื้นที่ ตลอดจนการให้ข้อเสนอแนะ และก็การตอบข้อซักถามอีกทางหนึ่งด้วยครับเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่เดียวนะครับ ช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวในแวดวงการเกษตรกันต่อครับ
ค่ะ